สวัสดีค่ะ วันนี้วันเสาร์แล้วเรามาดูดวงรายวันกันเช่นเดิมนะคะ โดยพี่บุ๊จะอ่านเป็นคลิปยาวๆไปเลยตั้งแต่คนที่เกิดวันอาทิตย์ไปจนถึงคนเกิดวันเสาร์นะ และถ้าคุณไม่อยากดูของคนอื่นลากเลื่อนไปได้เลยค่ะ แต่ถ้าดูด้วยกันก็จะดีใจมากมายนะคะ ชาวอาทิตย์คะชาวอาทิตย์วันนี้นะ คุณก็ยังเป็นคนที่เป็นเด็กที่มีความกระตือรือร้น สดใสในการที่จะหาอะไรให้กับตัวคุณเองนะ ถ้าคุณมุ่งหวังจะทำอะไรนะคะ โดยเฉพาะในการเรื่องหาเงินหาทองหรือหาความรู้ให้กับตัวเองนะ คุณจะเป็นนักปฏิบัติที่ลงมือทำได้อย่างดีเลยนะคะ และคุณก็จะรู้สึกว่าใส่ใจกับสิ่งที่คุณทำวันนี้ถึงแม้จะเป็นวันหยุดวันครอบครัวยาวๆไปเลยนะ สมมติว่าถ้าคุณอยากจะทำอาหาร คุณก็จะมีความสุขในสิ่งที่คุณทำด้วยนะคะ รู้สึกว่ามันมีความ alert นะ และคุณจะทำหลายอย่างเพื่อให้แบบเป็นการดูแลคนอื่นนะ วันนี้ชาวอาทิตย์คุณจะใส่ใจคนอื่นมากกว่าตัวคุณเองนะคะ และคุณยังสามารถเป็นที่ปรึกษาให้กับคนอื่นได้เป็นอย่างดี ใครมีปัญหามาศึกมาปรึกษาชาวอาทิตย์ได้ด้วยนะคะ เขาจะมีหลักการที่แบบว่าให้เหตุผลอธิบายและมีทางออกของปัญหาได้ด้วยนะคะ เริ่มต้นเราดูว่าเขาจะมีความเป็นเด็กสำหรับตัวเขาเอง แต่เมื่อไรที่เขาทำให้คนอื่นแล้วนะคะ เขาจะชาวอาทิตย์จะกลับขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ที่มีความอ่อนหวานนุ่มนวลและมีความเห็นอกเห็นใจเมตตาคนอื่น ช่วยคนอื่นแก้ไขปัญหาได้ด้วยค่ะ ชาวจันทร์คะ วันนี้เป็นวันที่คุณอยู่กับครอบครัวได้เป็นอย่างดีเลยนะ อยากให้คุณอยู่ครบหน้าครบครันเลยนะคะ มันจะสร้างความสุขให้กับคุณเองนะ แต่ชาวจันทร์พื้นฐานของคุณ คุณเป็นคนดูแลใส่ใจคนอื่น คุณออกจะเป็นคนที่จุกจิกเจ้าระเบียบจู้จี้ในสายตาคนอื่นนะคะ แต่พี่บุ๊อยากให้คุณทำแบบนั้น เพราะคุณจะมีความเด็ดขาดและแบบดูเป็นผู้ใหญ่ที่มีความแบบมีความเข้มแข็งมากขึ้น เพราะชาวจันทร์จะเป็นคนที่เห็นอกเห็นใจคนอื่นซะมากมาย จะลืมเห็นใจตัวเอง วันนี้เป็นวันที่คุณมีความเด็ดขาด อะไรที่ถูกต้องคุณจะว่าไปตามชัดเจนแบบนั้นได้เลยนะ วันเสาร์นี้นะคะ ถ้าใครทำงานคุณออกจะเป็นคนที่บ้างานจนเกินไปนะ คุณมีความมุ่งมั่นที่จะทำอ่ะ ถ้าคุณลองได้จับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง คุณก็จะทำอย่างจริงจัง และทำให้มันเป็นอันดับหนึ่ง อยากให้คุณเปลี่ยนนะคะ วันนี้ลองไม่ทำงานดู แต่เลือกที่จะตั้งใจทำอะไร เช่น บางคนตั้งใจที่จะเล่นเกมให้ชนะ คุณก็ทำได้ อย่างนี้เลยนะวันจันทร์ ถ้าบางคนอยากจะไปทำเหมือน อะไรนะปลูกต้นไม้หาความสุขกับการปลูกต้นไม้คุณเลือกเอาว่าคุณมุ่งมั่นอยากจะทำอะไรที่มันไม่เกี่ยวกับงานคุณก็ทำสำเร็จได้นะคะคุณต้องการทำให้มันแบบ complete ทำให้มันสมบูรณ์แบบและมันดีที่สุดสำหรับคุณณเวลานี้อยู่เลยนะคะ ชาวอังคาร เสาร์นี้เป็นวันเสาร์ที่คุณไม่ควรทำงานแล้วแต่คุณยังเป็นคนที่ อาจจะถูกเรียกตัวให้ไปทำงานทั้งๆที่คุณไม่อยากทำนะมันเป็นภาระอะไรบางคนอาจจะเหมือนกับว่าทำงานแล้วเป็นกะแล้วเราจะต้องไปคอยแก้ปัญหาซึ่งเราไม่ได้ก่อคุณเป็นคนที่แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้เก่งไงคะเขาถึงเลือกคุณไปนะและคุณจะรู้สึกว่าโหการงานครั้งนี้มันเหมือนกับคุณต้องแบกรับภาระไว้หลายอย่างนะชาวอังคารคะขอให้คุณคิดแบบนี้ได้ไหมการงานมันเป็นเรื่องที่มันทำให้คุณรู้สึกสนุกกับมันและมีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปกับมันทุกทีแบบนี้นะคะคุณเป็นคนขยันดังนั้นความขยันของคุณจะนำมาซึ่งงานเข้ามาหาตัวเสมอเพราะคุณเป็นคนไม่เคยปฏิเสธใครใครยื่นอะไรให้ก็รับใครอยากให้คุณช่วยคุณก็ช่วยนะลักษณะขอให้เปลี่ยนทัศนคติดูนะคะวันนี้เป็นวันเสาร์เราลองไม่ทายเรื่องการงานนะเอาเป็นว่าวันนี้คุณอาจจะเบื่อเบื่อนะเบื่อเบื่อในการที่จะต้องใช้ชีวิตอาจจะนอนอยู่กับบ้านเซ็งๆนะคะลองหาอะไรทำที่มันสร้างอาจจะต้องไปลองหาคุยกับคนอื่นดูนะหาความสุขในการพูดคุยกับคนอื่นเพราะชาวอังคารปกติคุณจะเป็นคนพูดตรงๆใช่ไหมคะเรียนรู้หาศิลปะในการพูดที่มัน มันเรียกว่าลื่นไหลขึ้นลองหา search YouTube ดูก็ได้นะคะหาความสุขวันนี้จะเป็นวันที่ชาวอังคารคุณน่ะเบื่อเบื่อยังไงก็แล้วแต่สิ่งที่คุณไม่อยากทำอะไรก็แล้วแต่แต่คุณก็จะทำอยู่ดีนะคะคุณอยากจะคุณเป็นคน active ไงคุณเป็นคนไม่อยู่นิ่งอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นอย่าบอกเลยว่าวันหยุดแล้วคุณจะนอนตีพุงเป็นไปไม่ได้คุณเบื่อไม่อยากทำงานแต่คุณก็จะทำนะคะ ชาวพุธคะ ถามว่าวันนี้ดีไหมวันนี้นะคุณจะเป็นคนที่มีน้ำใจคอยช่วยเหลือคนอื่นอยู่เสมอนะและน้ำใจไมตรีนั้นมันตอบกลับมานะคะคุณช่วยเหลือคนอื่นคนอื่นเขาเห็นค่าในตัวคุณเลยนะและบางคนเนี่ยถ้าคุณได้มีคนรักนะคะมันจะเป็นความรู้สึกดีๆที่ได้รับหยิบยื่นจากคนที่คุณรักมาได้เลยนะและเป็นความรู้สึกของการขยายในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ได้สานต่อเป็นในทิศทางก้าวหน้าอยู่แล้วนะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็ดีนะคะมันไม่ได้เป็นแบบการก้าวกระโดดหรอกแต่ว่ามันจะเป็นแบบเป็นขั้นเป็นตอนและอยู่ในทิศทางของความก้าวหน้านะและยิ่งใครที่มีรักคบกันมานานแล้ว ตอนนี้มันรู้สึกว่าเราได้ผลจากสิ่งที่คุณได้ยื่นความรักไปนะคะ เก็บเกี่ยวผลลัพธ์นั้นได้แล้วนะคะ ขอให้มีความสุขเลยนะ วันนี้วันหยุดเน้นในเรื่องของความรักเนี่ย ชาวพุธคุณมาถูกทางแล้ว แต่ถามว่าคุณยังอยากทำงานอยู่ไหม คุณยังอยากทำงานนะคะ และคุณยังอยากหาเงินอยู่เช่นเดิมนะ มันก็ไม่ผิดอะไรนะคะ แต่ก็คุณยังให้ความสำคัญกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ กับคนในครอบครัวกับคนที่คุณรักถูกต้องแล้วค่ะ ชาวพฤหัสคะวันนี้เป็นวันหยุดที่คุณไม่อยู่นิ่งนะ คุณออกจะเป็นไฟเตอร์และจะเคลียร์ทุกอย่างที่คุณเห็นว่ามันเป็นปัญหา ใครขัดแย้งกัน คุณก็จะเข้าไปเคลียร์ปัญหาทำให้มันลงตัวให้ได้นะ และคุณเองคุณก็จะต้องจัดระเบียบความคิดตัวเองเช่นกันนะคะทำอะไรให้มันเป็นลำดับขั้นตอนตามนิสัยของคุณจะดีกว่านะ หลายคนอาจจะเบื่อในเรื่องของความรักนะคะ เช่นมีคนเข้ามาหาคุณ ไอ้คนที่คนเข้ามาหาเนี่ยคุณก็จะไม่ชอบหรอก มันง่ายเกินไปสำหรับคุณนะ คุณก็จะแสดงออกไปอย่างชัดเจนว่าไม่ชอบนะคะ เราก็บอกเขาไปตรงๆนี่แหละค่ะว่าเราไม่ชอบ ในทางกลับกันคนที่คุณรักชอบเขา คุณก็ควรจะพูดกับเขาเช่นกันนะคะ ไม่อย่างนั้นเขาจะไม่รู้นะคะ แต่การพูดอย่างเดียวก็ยังไม่เท่ากับการกระทำนะคะ ดังนั้นก็ต้องจัดระเบียบความคิดตัวเองให้ดีก่อน อย่าขัดแย้งกันเองนะคะ ในเรื่องของการสายที่สายบุกสายลุยกล้าที่จะเดินทางกล้าที่จะต่อสู้กับอุปสรรคและทุกปัญหาคุณโดดเด่นอยู่แล้วนะ เชื่อมั่นในตัวเองทำไปในสิ่งที่ตัวเองเชื่อมั่นได้เลยค่ะ ชาวศุกร์คะวันนี้พลังงานของคุณยังเป็นคนที่กระตือรือร้นในการทำงานทั้งหลายเลยนะ สิ่งที่คุณได้ต้องการและสิ่งที่คุณตั้งใจไม่ว่าจะเรื่องของการทำงาน คุณจะอยู่ในระดับของผู้บริหารที่คอยดูแลแล้วนะ และคุณสามารถที่จะควบคุมดูแล และคุณจะยังไม่ลืมใส่ใจในเรื่องความรู้สึกของคนที่คุณดูแลอยู่ด้วย การงานของคุณก็มีความมั่นคงนะคะ และคุณสามารถที่จะทำงานเพิ่มได้ บางคนขยายลายการผลิต บางคนอาจจะขายสินสินค้าเพิ่มขึ้นได้ด้วยนะ ลองหาดูนะคะ ระดับความสามารถของคุณแล้วทำได้เลยนะ และยิ่งถ้าใครได้เกี่ยวข้องกับชาวต่างประเทศ หรือลองทำงานอะไรที่เอาตัวเองออกสื่อ อาจจะมีช่องโซเชียลของตัวเองแล้วขายของผ่านสินค้าออนไลน์ก็ทำได้ด้วยนะคะ แม้จะบอกว่าคุณเป็นคนบ้างานเพียงใด ทำงานได้เก่งเพียงไร แต่คุณจะมีที่หาความสุขให้กับตัวคุณเอง ทุกอย่างคุณทำเพื่อครอบครัวนะคะ และเอาตัวเองไปอยู่ในจุดที่มีความสุขได้ด้วยนะ วันนี้วันหยุดพาครอบครัวไปหาความสุขให้กับตัวเองได้ค่ะ แฮปปี้มีชีวิตที่มีความสุขได้เลยนะคะ ชาวเสาร์คะ พลังงานชีวิตของคุณวันนี้ไม่ใช่วันที่ดีสำหรับคุณเลยนะคะ คุณยังมีความไม่แน่ใจ ยังมีความที่ละล้าละลังอะไรแบบนี้อยู่นะคะ คุณยังจะต้องเรียนรู้และเข้าใจปัญหาที่มันเกิดขึ้นให้อย่างชัดเจนนะคะ วันนี้จะเป็นวันที่คุณมีความรู้สึกผิดหวัง มีอารมณ์ที่ออกจะเหนื่อยล้าทางอารมณ์จนเกินไปนะคะ ถอยออกมานะคะ พยายามออกห่างจากปัญหา เอาตัวเองออกจากปัญหา อย่าเพิ่งไปจมกับปัญหานะคะ ยิ่งคุณถอยห่าง คุณจะมองเห็นปัญหาได้ มันจะมองให้รอบด้านหรือกว้างขึ้นนะคะ และคุณใช้หลักคิดพินิจพิเคราะห์ หาหลักการ หาข้อมูลให้มันมากๆ ก่อนที่จะมาไม่กล้าที่จะตัดสินใจ ยังมีความลังเลอะไรอยู่ หาข้อมูลให้มันมากนะคะ และเมื่อไรที่จิตคุณนิ่งนะ อารมณ์ความเหนื่อยล้าทางอารมณ์ ความรู้สึกเศร้าเสียใจที่มันอยู่ลึกภายในใจ ที่อยากจะหลุดพ้นจากปัญหา คุณสามารถแก้ไขได้นะคะ ด้วยการมีสติ โบราณมากนะคะ แต่สติเท่านั้นที่จะดึงคุณไว้ได้นะคะ ขอให้คุณตั้งใจหาสิ่งที่มันเป็นปัญหา โดยการค่อยๆถอยห่างออกมานะคะ คุณจะมองเห็นอะไรที่มันภาพกว้าง ชัดเจน ถ้าเราอยู่ใกล้กันเกินเกินไป เราจะมองไม่เห็นในภาพรวมนะคะ เท่านั้นเองนะ ชาวเสาร์พี่บุ๊เป็นกำลังใจให้นะคะ เราก็ถอยมาอยู่ในระดับนี้นะ ที่พี่บุ๊อ่านดวงรายวันจนครบเจ็ดวันแล้วนะคะ ก็ใครดวงดียินดีด้วยนะคะ ใครที่ยังมีอุปสรรคปัญหา มีไว้ให้คุณเพื่อฝ่าฟันเท่านั้นนะคะ ดูดวงไม่จำเป็นต้องเชื่อพี่บุ๊เลยนะคะ เชื่อตัวคุณเองเป็นหลักลิขิตฟ้ายังไม่เท่าชะตาคุณลิขิตเองนะคะ วันนี้ไปก่อน เดี๋ยวจะมีคลิปอย่างอื่นนะคะ ลองดูกันในคลิปต่อไปได้ค่ะ